ก็สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกคนนะครับ ที่ติดตามผลงานพันท้ายและงานหน้าไม้ยิงปลาเนาะ วันนี้ก็ เอางานหน้าไม้ยิงปลา มาให้ชมนะครับสี่ลำนะครับ เป็นท้ายไม้ประดู่ รางประดู่นะครับ สองชุด แล้วก็ท้ายขี้เหล็ก สองชุดนะครับ รูปทรงนะครับ ให้ดูรายละเอียด สนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรผมตัวเดียวกับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ รูปทรงประมาณนี้ เบอร์โทรผมนะครับ ศูนย์ หก สอง เก้า เก้า สอง สาม สอง หนึ่ง สาม นะครับ ย้ำนะครับเบอร์โทรตัวเดียวกับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ หก สอง เก้า เก้า สอง สาม สอง หนึ่ง สาม นะครับ นี่ครับรูปทรง รายละเอียดงานนะครับ ตัวนี้ก็แกะกันลื่นนะครับ เป็นท้ายประดู่ แกะกันลื่น นะครับติด ท้ายด้วยแผ่นอะคริลิกลายธงชาติครับ ไกเซฟนกนะครับ สองตัวนี้ก็จะเป็นรางฝังทองเหลือง นี่ครับ โดนแรงไม่ได้จะหล่นนะครับเพราะว่าแค่เอาวางไว้ ประมาณนี้ นะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ สองตัวล่างนะครับยังไม่มีเจ้าของครับราคาอยู่ที่ สองพัน นะครับ ส่วนตัวบนเป็นไม้ประดู่ก็จะอยู่ที่ สี่พัน กลางๆครับ ก็ประดู่ทั้งลำเนาะ ประมาณนี้นะครับ ช่วงชักก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้านะครับปีกห้าสิบนะครับ รางยาว เมตรสามสิบ นะครับ โอเคครับ